และนี่ก็คืออีกหนึ่งรุ่นนะคะของทางร้านที่ขายดีมากๆ ใครที่มีพื้นที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ หรือว่า สองจุดสี่ เมตร ตัวนี้ค่ะ น้องเขาเป็นโซฟาเบดนะคะ สามารถนั่งก็ได้นอนก็ดี พนักพิงของน้องเขานะคะ จะปรับได้ สาม ระดับ เก้าสิบ องศา สี่สิบห้า องศา และ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ น้องเขาสามารถดึงมาเป็นตัว L จะซ้ายหรือว่าจะขวาก็ได้นะคะ เช่นตัว L ขวานะคะ ก็ปรับแบบนี้นั่งนอนสบายได้เลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว L ขวานะคะ แต่ว่าอ่ะเปลี่ยนใจค่ะ อยากจะนั่งเป็น L ซ้ายนะคะ ดึงอีกหนึ่งฝั่งออกมานะ ตัวนี้ก็จะเป็น L ซ้ายนะคะ นั่งสบายอีกหนึ่งฝั่งเช่นกันค่ะ สมมุติว่าอยากจะนั่งทำเป็นเตียงหมดเลย ก็สามารถดึงลิ้นชักออกมาทั้งสองฝั่ง น้องเขาสามารถปรับเป็นเตียงนอนได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้โซฟาเบดนะคะ สามารถปรับ L ซ้ายขวาได้นะคะ ก็สนใจทักแชทมาได้เลยนะจ๊ะ